เชื่อเรื่องโชคชะตาไหม เชื่อแบบไหนอ่ะ ผมเชื่อในเรื่องโชคชะตาที่ผมเป็นคนกำหนดเอง ถ้าผมทำดีที่สุดแล้วนะครับ มันก็แล้วแต่บุญแต่วาสนาอันนี้เชื่ออย่างว่า เราทำดีแล้วบางครั้งอาจจะไม่มีโชค อาจจะดวงไม่ดี ก็เป็นเรื่องของฟ้ากำหนด อันนี้ผมเชื่อ นะครับเราทำเต็มที่ไม่ใช่ว่าจะสำเร็จทุกครั้งอาจจะล้มเหลวก็ได้ใช่ไหมครับก็เป็นเรื่องของฟ้าลิขิตนี่ แต่ผมไม่เชื่อว่าไอ้คนนี้ ทำบุญเยอะๆ แล้วจะทำให้ วาสนาดี ทำบุญร้อยจะได้ถูกหวยล้านผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ ผมไม่เชื่อว่าใครทำนายถ้าว่าคุณเป็นคนวาสนาดี นะครับต่อไปจะเจริญรุ่งเรืองผมไม่เชื่อ ถ้าคุณวาสนาดีนอนเกาไข่อยู่บ้าน ไม่ไปเรียนหนังสือหนังหา วาสนาก็ช่วยไม่ไหวใช่ไหมครับ คนบางคนบอกโอ้ยคุณนี่เกิดมาลำบาก นะครับลักษณะโงเ่เฮงและเป็นคนที่ลำบากมาก นะตอนแก่เฒ่าจะลำบาก อาจจะต้องแย่งข้าวหมาแดก ไอ้นี่โอ้โห ตายละ หมอดูทำนายว่ากูจะต้องแย่งข้าวหมาแดกเฉยเลยในตอนแก่อุขยันทำงานเก็บหอมรอมริบกลายเป็นเศรษฐีขึ้นมาเฉยเลย <laughs> ใช่ไหมแต่คนนี้บอกโอ้วาสนาดีนะเนี่ยโตขึ้นเนี่ยจะได้เป็นใหญ่เป็นโต นะ ก็เลยโอ้กูวาสนาดีหนังสือก็ไม่เรียน วาสนาดีจริงพ่อแม่ก็ส่งเงินเข้าให้นะครับนะ นะครับ ใหญ่โตยิ่งพุงเริ่มใหญ่แล้วแดกแล้วก็นอนนะครับโอ้ได้เป็นใหญ่เป็นโตใหญ่จริงๆใหญ่แต่พุง นะครับพอพ่อแม่ตายตอนนี้ครับ นอนขึ้นอืดเบาหวานแดก <laughs> ใช่ไหมความดันเบาหวานมาครบเลยใหญ่โตเลยครับตัวอ้วนเพนอนติดเตียง นะใช่ไหม นี่วาสนาดีจริงไม่ต้องทำงานโอ้ใช่เว้ยหมอดูทายโคตรแม่นเลยนะ อนาคตข้างหน้าจะสุขสบาย นั่งนั่งนอนนอนกินกินนอนนอนโอ้โหหมอดูแม่งแม่นชิบหาย วาสนาดีจริงๆครับจะขี้ก็มีคนเช็ดตูดให้ <laughs> อะ อะจะกินก็มีคนป้อน นะ จะนอนก็มีคนพยุง เห็นไหมครับ สรุปเออหมอดูแม่งทายแม่นจริงๆว่ะ สบายจริงๆไม่ต้องทำให้อะไรเลยครับรอวันไปเผาอย่างเดียว อ่านะส่วนคนที่หมอดูทำนายจะลำบากโอ้ยกูกลัวตอนแก่จะลำบากแม่งทำงานใหญ่เลยครับสร้างเนื้อสร้างตัวเผลอเผลอฟุกขึ้นมาไอ้เหี้ยรวยขึ้นมา ก็มานั่งด่าหมอดูไอ้ห่าก็ไม่ได้จะนั่งขอบคุณหมอดูด้วยนะหมอดูแม่งทำนายกูไอ้เหี้ยจะลำบาก นะ ว่าจะลำบากตอนแก่ จะต้องแย่งข้าวหมาแดก เขาก็เลยเปลี่ยนโชคชะตา ด้วยการลำบากตอนหนุ่ม <laughs> ก็เลยเขาขอเปลี่ยนโชคชะตากับฟ้าดินว่าโอเคนะ ไม่อยากลำบากตอนแก่ขอลำบากตอนหนุ่มได้ไหม ก็เลยทำงานทำการขยันขันแข็งเก็บหอมรอมริบ เพื่อจะลำบากตอนหนุ่มและสบายตอนแก่ แล้วก็ขอบคุณหมอดูเออนะดีนะหมอดูช่วยมาเตือนสติ ถ้าหมอดูไม่เตือนนะกูก็คงจะลำบากแล้วเห็นไหม นี่ เห็นไหม แล้วคุณจะไปเชื่อหมอดูทำไมนะ ผมนึกว่าหมอดูไม่ค่อยเชื่อแม่งหรอกแม่งหลอกกู แต่คิดแบบผมได้ไหมดีไหม <laughs> ดีมาดูหมออีก <laughs> เออ พอยังพอยัง นี่แถมไปแล้วเรื่องหมอดูเอามีเรื่องอะไรจะถามอ่ะวันนี้วันเสาร์ผม ผมอ้าวแถมให้เดินทางช่วงท้ายนะช่วงท้ายวันนี้วันหยุด ครับ ผมเคยเป็นลูกคนรวย นะครับ เห็นไหม ผมเกิดมาบนกองเงินกองทอง เพราะบ้านผมมีอาชีพทำเหมืองพลอยรวยไหมล่ะเหมืองพลอย ถือว่าในวัยเด็กบ้านผมฐานะดี นะครับ ผมก็ ใช้ชีวิตแบบเด็ก ที่เอาแต่ใจตัวเอง นะครับ อยากได้แล้วก็แหกปากโวยวาย ก็เดี๋ยวก็ได้ของก็ลอยมาหาไม่ใช่สากกระเบือนะครับเดี๋ยวพี่ก็ซื้อมาให้เพราะรักน้อง เพราะเป็นลูกคนสุดท้อง พอผมเริ่ม โตก็เรียนก็เกเรอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะมาเรียนเซนต์จอห์นอ่ะใช่ไหมเซนต์จอห์นก็หรูไหมล่ะเด็กสมัยก่อนมาเรียนเซนต์จอห์นก็ติดหรูใช่ไหม นะเรามาเรียนโรงเรียนหรูค่าเทอมแพง นะครับใช้ชีวิตแบบหรูหรา เผอิญวันหนึ่ง ธุรกิจที่บ้านประสบปัญหา นะครับ ผมก็ลำบาก ต้องอดอดอยากอยาก ที่ผมเคยมีเพื่อนจำได้ไหมครับ ที่ผมเคยเล่าว่าผมมีเพื่อนที่ผมต้องไปอาศัยกินข้าวบ้านมันที่ตอนนี้เป็นเศรษฐีอยู่ที่ชลบุรีนะ ก็ ลำบาก เงินก็ไม่ค่อยมีใช้ก็ต้องไปอาศัยกินข้าวบ้านเพื่อน นะครับ นั่นแหละคือที่มาของว่าทำไมผมถึงกับเพื่อนคนนี้ถึงรักกันสนิทกันเพราะ ผมเคยลำบาก เราเคยนะครับ ตกเย็นซื้อข้าวแกงมานั่งกินล้อมวงกินด้วยกันสี่คนห้าคน นะครับตอนนี้ เราก็เลยเป็นเพื่อนแท้เพื่อนตายที่รักกันไม่เคยทิ้งกัน นะครับ นั่นคือช่วงนั้นที่ผมช่วงที่บ้านผมลำบากมาก บ้านโดนยึด ธนาคารฟ้องขับไล่ ผมก็เปลี่ยนความคิด นะครับแล้วผมก็เริ่มเรียนจบทำงานทำการครับ ช่วงชีวิตที่รุ่งโรจน์นะครับ อ่า ก็รุ่ง ทำงานบริษัทใหญ่ก็คิดว่ามันมั่นคงใช่ไหมครับ แต่พอวันหนึ่งนะครับ บริษัทเขาล้ม เราก็ถูกปลดถูกเลิกจ้าง พนักงานในบริษัทถูกเลิกจ้างตกงงตกงานกันในช่วงฟองสบู่แตกจำได้ไหมครับ นะ ผมก็ได้บอกว่าชีวิตเราเนี่ยแม่งไม่มีความมั่นคงเลย ผมมึงต้อง เริ่มต้นชีวิตใหม่ครั้ง ที่ต้องไปเรียนต่างประเทศไปอยู่ต่างประเทศ นะครับจากที่เราทำงานมีหน้าที่การงานมั่นคงทำงานในบริษัทใหญ่โตอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เป็นบริษัทมหาชนจำกัด นะบริษัทก็คุยโม้ว่าโอ้บริษัทเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงรับสมัครพนักงาน เราก็เชื่อบริษัทนี้มั่นคง แต่ท้ายสุดบริษัทเขาก็เจ๊ง ผมก็ต้องระเหตุระเหเร่ร่อนใช่ไหม วันหนึ่งก็ต้องไปใช้ชีวิตต่างประเทศทำมาหากินเป็นเด็กเสิร์ฟเป็น busboy เป็น host เป็นอะไรก็นั่งมาจบที่บาร์เทนเดอร์แล้วก็เรียนจนทั้งจบกลับมาเมืองไทย ผมยังกลัวที่สุดเลยครับ ก็คือความจน สิ่งที่ผมกลัวสุดในชีวิตนะครับ อันดับแรกเลยคือกลัวคือความจน กลัวการตกงาน และกลัวการเป็นหนี้ ผมจึงไม่เคยใช้ชีวิตอย่างประมาท เหตุผลที่ผมแต่งงานช้าเพราะว่าถ้าผมยังไม่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะได้ ผมไม่มีทางมีครอบครัวผมยินดีจะตายไปกับตัวผมนี่แหละครับ เออ เห็นไหม แล้ววันนี้นะครับ ผมแต่งงานช้าเพราะอะไรเพราะ ผมทำงานเงินเดือน เยอะก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดบริษัทแม่งเจ๊งไง กูก็ตกงานใช่ไหม ผมนี่จะไม่ต้องทำธุรกิจ เพราะว่ามันคือทุน จะต้องเก็บหอมรอมริบเอาเงินมาลงทุนทำธุรกิจ เพราะชีวิตลูกจ้างวันหนึ่งนะ เขาเลิกจ้างเราก็ไม่มีเงินกิน แต่ถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจ ธุรกิจยังไงจะรุ่มรุ่มดอนๆก็คือธุรกิจของเราไม่มีใครไล่เราออกจาก ธุรกิจเราได้ ถ้าเราขยัน เราไม่มีทางอดตาย นะ ผมจึง ขยันทำงานหากินสร้างฐานะจนมีอย่างทุกวันนี้ แล้วจึงมีครอบครัวมีลูก เออ เห็นไหมครับ ผมไม่เคยมีดำเนินชีวิตอย่างประมาทเลยเพราะผมรู้สึก ผมกลัวคือความจนเวลามันจนเนี่ยครับ จะบากหน้าไปยืมเงินใครก็ลำบากใจ จะไปยืมพี่ยืมน้องก็จะเอาปัญหาครอบครัวไปให้เขาอีก เขาก็มีครอบครัวต้องดูแลเขาก็มีลูกมีเต้า เราเองนะ โตมาเป็นลูกผู้ชายด้วยนะถึงเวลาจะเที่ยวไปบากหน้าไปเที่ยวรบกวนญาติพี่น้องก็ไม่ใช่นิสัยผม เห็นไหมถึงจะเป็นญาติพี่น้องก็ตาม ญาติพี่น้องมันก็ฆ่ากันได้นะ นั้นดีที่สุดคือทำยังไงได้ให้เรา ดูแลตัวเราเองได้ เรามีความรู้มีการศึกษาเขาส่งเสียเราจะเรียนจบแล้วเราต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ ไม่ใช่ว่าแม่งบางคนจบไปเรียนตรีแล้วไปเรียนโทแล้วยังแบมือขอเงินพ่อแม่ยังไปเที่ยวรบกวนเพื่อนฝูงรบกวนพี่น้อง มึงนี่แม่งเสีย ชีวิตมันด้อยค่ายิ่งกว่าหมาครับ หมาจรจัดนะ มันยังไม่เคยรบกวนใครนะมันก็ใช้ชีวิตอย่างอยู่ข้างถนน มันยังไม่เคยไปยืมเงินยืมทองใครเลยหมาจรจัดอ่ะเออผมเลยคิดแบบนี้ว่า ผมจะไม่ดำเนินชีวิตอย่างประมาท ผมจะรบกวนคนอื่นให้น้อยสุด ครับ ไม่มีความคิดที่จะไปรบกวนใคร สู้ในตัวเองมาโดยตลอด เออ เห็นไหม คุณคนเรานะคุณมีเพื่อนเนี่ย วิธีรักษาเพื่อนที่ดีที่สุดคืออย่าไปเบียดเบียนเพื่อน เพื่อนที่เรารักเราเนี่ย เพราะว่า เขาเราไม่เคยเบียดเบียนเขาเขารักเราอยู่แล้ว เพื่อนผมทุกคนรักผมหมดอ่ะเพราะผมไม่เคยเบียดเบียนเพื่อน เห็นไหม เออ แต่เพื่อนบางคนมันไม่รักผมเพราะมันยืมตังค์ผมผมไม่ให้ มันหาผมรวยแล้วเคี่ยวอ้าวไอ้ชิบหายเห็นไหม คนเราเห็นไหมมันคิดแบบนี้บอกว่า วิธีดีสุดคือเรายืนด้วยขาเราตัวเองที่อย่าไปเบียดเบียนใครอ่ะ เนี่ย ถ้าไม่ไหวจริงๆก็บวชนะไปอยู่วัดไปช่วยหลวงพ่อใช่ไหม หิ้วปิ่นโตเดินตามหลวงพ่อก็มีข้าวกินแล้ว ทำไมเราจะต้องทำชีวิตให้แย่กว่าหมาจรจัดนะหมาจรจัดมันยังไม่เคยไปยืมตังค์ใครนะ มันยังเอาตัวมันรอดได้นะ แล้วเราเป็นคนนะมีความรู้ทำไมเอาตัวไม่รอด ฉะนั้นมาฟังผมนะฟังแล้วต้องคิดนะไม่ใช่ฟังแล้วยังโง่เง่าเต่าตุน ใช่ไหม บางคนวันๆไม่คิดอะไรจ้องจะยืมเงินเพื่อน แต่ไม่เคยคิดว่าการที่คุณไปยืมเงินเพื่อนเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนเขามีปัญหาครอบครัวหรือเปล่า ไปเบียดเบียนเพื่อนเนี่ย คุณอาจจะเอาไฟเข้าบ้านเขาก็ได้ เออเขามีครอบครัวเขา ดูแลเขาต้องมีรายจ่ายคุณจะรู้ได้ว่าเขามีความจำเป็นต้องใช้ไม่ต้องใช้ การไปยืมเงินเขาคุณอาจจะเอาปัญหาเข้าบ้านเขาก็ได้ แล้วจะไปบอกเพื่อนแม่งไม่ดีไม่มีน้ำใจ คุณกำลังจะเอาไฟไปเผาบ้านเขาหรือเปล่า เคยคิดบ้างไหม วันนี้นะมีคนส่งข้อความมาขอตังค์ผมประจำเลยผมไม่เข้าใจงี้มั้ง เออ ผมงงมากนะวันนี้ ผมไม่อยากประจานเฉยๆนะ เฮียขอตังค์หน่อยเฮียยืมเงินหน่อยเฮียผมรบกวนเฮียหน่อยแล้ว กูงงมากเลยคนไม่เคยรู้จักกัน ถ้าผมให้ ผมเป็นคนใจดีหรือเป็นเป็นคนโง่ช่วยบอกหน่อย คนไม่รู้จักส่งข้อความมาขอตังค์ ขอยืมเงินก็มีขอตังค์ก็มี บางทีเอาเหตุผลพอฟังได้ก็ให้ไปพันครึ่งพัน แต่คุณลองคิดดูวันนี้ที่ผมกำลังทำเนี่ย ผมเป็นคนใจดีหรือผมเป็นคนโง่ <laughs> บางทีให้ด้วยความตัดความรำคาญนะ ก็เลยงงมากไอ้วันนี้ภาพพจน์มาร์กเนี่ยวันนี้ ผมคือคนที่น่าขอเงินใช่ไหม <laughs> เออ นะ ดูดีๆส่งข้อความมาขอเงินผม บอกเลขบัญชีมาพร้อมนะไอเวรตะไล อืม ผมก็เคยให้นะสมัยก่อนก็ให้ไม่คิดอะไรก็ แต่พอหลังๆเฮ้ยไอ้เหี้ยมันชักเยอะเว้ย มันชักเยอะนะแต่ก่อนผมให้ผมบ้านะ แต่ก่อนก็ไม่ได้คิดอะไรไงครับ แต่พอทุกวันเฮ้ยทำไมมนุษย์พวกนี้มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นวะ นี่กูกำลังโง่แล้วเนี่ยกูไม่ใช่คนดีแล้วเนี่ย กูไม่ใช่คนใจดีกูกำลังโง่แล้วกูกำลังไม่มีสติแล้ว กูกำลังหลงไหลในคำป้อยอเนี่ยโอ้เฮียใจดีเหลือเกิน นะ อยากจะรบกวนขอเฮียหน่อย ผมเดือดร้อนมากเลย คุณเป็นยังไงผมทำงานถูกไล่ออกจากงานเหรอ ตอนนี้เนี่ยไม่ได้จ่ายค่าสามเดือนแล้ว เขาจะไล่ออกเมื่อไหร่ไม่รู้ ก็เลยไม่รู้จะผันไปพึ่งใครแล้วเห็นเฮียเป็นคนใจดีใจบุญสุนทานชอบช่วยเหลือคนก็เลย ลองเสี่ยง ขอความช่วยเหลือดู แหมตอนนั้นฟังก็เคลิ้มอ่ะ ผมช่วยก็ไปกินข้าวแล้วนะพันหนึ่งแล้วกันเนาะ แล้วก็พยายามเก็บเก็บประหยัดประหยัดนะแล้วก็หางานทำไม่ได้นะ โอนเงินไปให้ อันนี้ก็ ลูกจะไปโรงเรียนโอ้โหลูกจะไปโรงเรียนไอ้สัตว์แม่งใจกูนะ เอาฝากทุนการศึกษาให้น้องนะ หลายๆคนเนี่ยเจอผมจะรู้แหละ ผมไม่ให้เงินพ่อเราเห็นมันอุ้มลูกมาหากูไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้พวกเปรตนี่นะอุ้มลูกมาหากูทุกคนนะครับใช่ไหม จะให้ทำยังไงอ่ะมาหวัดดีลุงมาร์คลูกหวัดดีลุงมาร์คลูกจะทำไงหลานมาหวัดดีทำไง อ่ะบอกคุณหน่อยได้ไหมกูได้เห็นมันตามงานเลยอุ้มอุ้มลูกมาหวัดดีลุงมาร์ค อ่ะไปกินขนมหลาน กูให้หลานนะไม่ได้พ่อแม่ก็ไปแดกเหล้านะโดนแบบนี้ประจำอ่ะ นั้นคนก็เลยคิดว่าผมเป็นคนใจดีก็ขอตลอดพอตอนหลังไอ้เหี้ยนี่กูชักเริ่มเป็นคนโง่แล้วนะ นี่กูไม่ใช่คนใจดีแล้วกูกลายเป็นคนโง่แล้ว เห็นไหมกูนี่เนี่ยกูให้ไปคนละพันสองพันเนี่ยนะอาหารหมากำไรถุงละห้าสิบบาทกูต้องแบกกี่ถุงมานั่งคิดนะถ้ากูต้องแบกอาหารหมาเพื่อจะได้นะ ให้เงินพันหนึ่งเนี่ยกูต้องแบกอาหารหมากี่ถุงเนี่ย แค่คิดกูก็เหนื่อยแล้วนะ อาหารหมากำไรถุงละห้าสิบบาท กูต้องขายอาหารกี่ถุง ถึงจะได้กับเงินพันนึงที่แจกไปแจกทิ้งแจกขว้าง ผมก็เลยเริ่มมีสติเออตอนหลังว่ากูไม่เอาละเหี้ยกูไม่ใช่คนโง่ต่อไปละกูพอละพอละ ไอ้พวกนี้ก็มาไปไปอย่ามายุ่งกู เนี่ยพอใจดีมากๆนะเราจะเราจะกลายเป็นคนโง่แล้ว ถ้าเราหลงคำยกยอบอปั้นสรรเสริญมาเราจะกลายเป็นคนโง่นะเราจะกลายเป็นควาย หลังๆผมก็เลยพอละพอละไม่ไหวละ <laughs> ชักเริ่มเยอะแล้ว นะครับ บางทีแม่งต่อแถวอุ้มลูกมาหากูเลยนะไอ้เหี้ยเรียงมาเลยนะแม่งคนละพันคนละพันห้าคนก็ห้าพันเลยนะเว้ยเฮ้ยตอนหลังไม่เอาแล้ว มึงจะพาลูกพาเต้ามาทำงานอะไรกันนักหนา เออแบบ นี่ ผมก็เรียนรู้จากการใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะวิธีคิดผมก็เปลี่ยนทุกวันวันนี้ผมก็มีความคิดที่อาจจะประหลาดเพราะว่าประสบการณ์ชีวิตมันสอน ถามว่าผมเกิดมาผมจะคิดได้แบบนี้หรือไม่ได้นะ แต่ก่อนก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ถูกพ่อแม่ตามใจครับ แต่วันนี้ผมกลายเป็นคนอีกคนนึงว่าประสบการณ์มันสอน นะ นะนั้นใครฟังผมนะถ้าฟังแล้วคิดได้ประโยชน์นะ แต่ถ้าฟังแล้วมาหาเรื่องกันโดนด่าพ่อด่าแม่ แต่ถ้าฟังแล้วเชื่อก็คุณก็ได้ขนาดนั้นนะ ถ้าคุณไม่คิดต่อคุณก็ไม่สามารถต่อยอดได้ หลายคนก็คงงงไงฮะแม่งถามดีๆแม่งดูเจอมาร์คแม่ง สอนแล้วเจ็บด้วยนะใช่ไหม เออคุณจนแล้วคุณจะมีลูกทำไมแค่นี้จบแล้ว ถูกลดเงินเดือนครับ ผมรู้จักน้องๆหลายคนที่ทำงานในนิคมอุตสาหกรรมน่าสงสารมาก บางคนเงินเดือนเป็นหมื่นหลักหมื่นนะสองสามหมื่นตอนนี้เหลือห้าพัน เงินเดือนเหลือเดือนมีรายได้เดือนห้าพัน ผมก็ให้กำลังใจน้องๆเฮ้ย มึงต้องเข้าใจนะ มึงจงดีใจที่เขามึงยังได้ห้าพัน ดีกว่าไม่ได้เลยสักสลึงนะ ดีกว่าเขาปิดโรงงานไล่ออกแต่วันนี้โรงงานเขาพยายามที่จะเลี้ยงพนักงานเขาไว้เขาลดเงินเดือนลงเนี่ย มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะไปโกรธเขานะครับ เขายังพยายามที่จะจุนเจือพนักงานผมว่าเจ้าของโรงงานนี่แม่งจิตใจโคตรสูงเลย อย่าไปด่าเขานะ นะครับ อย่าไปด่าเขา จงขอบคุณเขาและรักเขามากๆด้วย สถานการณ์ณเวลานี้นะหลายๆโรงงานเนี่ยเขาแทบจะไม่ไหวแล้ว แต่เขาพยายามจะรักษาพนักงานไว้เขารู้ว่าถ้าเขา เลิกกิจการเนี่ย ผู้คนก็จะต้องตกงานกันมหาศาล นะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีใครแล้วแต่ถูกบริษัทลดเงินเดือนนะครับ อย่าโกรธเขาเลยครับ แต่ขอบคุณเขาเถอะที่เขาไม่ไล่เราออก วันนี้โรงงานหลายๆแห่งผู้ประกอบการหลายๆแห่งนะครับ อยู่ด้วยความยากลำบากมาก ผมโชคดีนะ ผมขายอาหารหมา หมายังไงก็ต้องกิน แล้วคนที่เลี้ยงหมาส่วนใหญ่เป็นคนมีตังค์ ก็ไม่ค่อยกระทบหนักเท่าไหร่แต่ก็กระทบเหมือนกัน ร้านค้าหลายๆร้านก็ขายไม่ได้เงินหมุนไม่ทันก็เริ่ม มีปัญหาเรื่องของการชำระหนี้ครับ แต่ก็ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยครับทุกคนเหนื่อยหมดครับนักธุรกิจทุกคนเหนื่อยหมด แล้ววันนี้นะถ้าเกิดใครถูกลดเงินเดือนอย่าไปโกรธเจ้าของนะครับ แต่ขอบคุณเขาเลยที่เขาไม่ทอดทิ้งคุณ เขายังใจดีที่ยัง จุนเจือพนักงานไม่ได้ทอดทิ้งพนักงาน นะครับ ถ้าเขาไม่ลำบากเขาไม่ลดเงินเดือนคุณหรอก เขาลดเขาเขาไม่ไหวจริงแต่เขาก็ยังอยากจะเก็บคุณไว้เขาจึงยังให้คุณอยู่ แต่บางที่เขาตัดปัญหา หรือว่าโรงงานจากต่างชาติแม่งปิดโรงงานเลย เลิกกิจการเลยกลับประเทศขนเงินกลับประเทศเลยนะ แต่วันนี้เจ้านายหลายคนที่เป็นคนไทย ที่เขายังพยายามดูแลพนักงานอยู่เนี่ย แล้วเขาลดเงินเดือนเราลงอย่าไปโกรธเขานะครับ อืม บางคนด่าลงไอ้สัตว์ลดเงินเดือนกูไอ้เหี้ยไปพอแดกได้ไง ครับ บางคนบางคนก็เห็นแก่ตัวมาก ใครที่เป็นเจ้าของโรงแรมตอนนี้นะ จะหาแขกไหนไปพัก โรงแรมแม่แทบจะล้าง ผมเคยไปนอนโรงแรมที่จันทบุรีนะ ผมไปนอนที่นี่นะ คืนหนึ่งนะ ประมาณ สองพัน บาท ล่าสุดผมไปนอนมาครับ หกร้อยห้าสิบ บาท หกร้อยห้าสิบ บาทเอง แต่บอกไม่มีอาหารเช้านะเพราะว่า มันไม่มีแขก ก็แนะนำให้เดินข้ามถนนไม่น่าฝั่งตรงข้ามมีข้าวเลือดหมูต้ม แต่ค่าโรงแรมแค่หกร้อยห้าสิบบาท จากเกือบ สองพัน นะสมัยก่อน หนึ่งพันแปดร้อย แล้วแต่ช่วงไหนไป ไปช่วงที่ บี ซี บี ก็ สองพันห้าร้อย แต่ล่าสุดไปนอนมาครับหกร้อยห้าสิบบาท เห็นไหมครับ อืม เนาะ นั้นภายใต้บิ๊กตู่นะครับ ทำให้พวกเราแข็งแกร่ง <laughs> นะครับตอนนี้ต้องต้องขอบคุณบิ๊กตู่ที่ทำให้พวกเราแข็งแกร่ง ไม่แกร่งก็ต้องแกร่งนะครับ นาทีนี้จะเป็นบทพิสูจน์ <laughs> มองโลกในแง่ดีว่าเรานี่คนจริงหรือคนปลอมนะครับ นะเราแข็งแกร่งนะครับ นะ อ่า เราแข็งแกร่งมากเลยอยู่นี่เราเป็นบทพิสูจน์ว่ากูเจ๋งเว้ยกูสามารถอยู่ได้สั่งสบายในยุคบิ๊กตู่ <laughs> ไอ้พวกที่อยู่ไม่ได้คือพวกอ่อนแอนะครับ เนี่ย นะคิดในแง่บวกไงว่าเออ วันนี้นะรัฐบาลบิ๊กตู่กำลังพิสูจน์ว่าใครคือคนจริง <laughs> อ่าฮะ บิ๊กตู่ทำให้หลายคนรู้ว่าชีวิตไม่มีความแน่นอน <laughs> บิ๊กตู่นะครับ ทำให้รู้ว่านะท้ายสุดนะครับ การพอเพียงคือการเพียงพอไม่พอก็ต้องพอ <laughs> ต้องขอบคุณบิ๊กตู่ ที่ทำให้พวกเราได้เข้าใจชีวิต และก็ได้รู้ว่าไม่มีนักการเมืองคนไหนมันรักประชาชนจริงใช่ไหมดังนั้นถ้าเรามองดูดีๆจะรู้ว่าบิ๊กตู่นี่มีประโยชน์มากมายมหาศาล ทำให้รู้ว่านักการเมืองแม่งเชื่อไม่ได้ ทำให้รู้ว่าทหารแม่งไม่ได้เก่งกาจอะไรเลยนะ เก่งแต่กับประชาชน นะ ทำให้รู้ว่าทหารไม่ได้มีอะไรมากเหนือกว่ามนุษย์ธรรมดา ดาวบนบ่าก็แทบจะไม่มีความหมาย นะครับ วันนี้เราเข้าใจแล้วว่าท้ายสุดคนไหนที่ ดูแลตัวเองได้คนนั้นคือสุดยอด แต่พวกลูกนกก็ยังรอ นะนักการเมืองมาช่วยนะครับ ท้ายสุดนักการเมืองก็เหี้ยเหมือนเดิม ก็ต้มตุ๋นเหมือนเดิม อ่ะ อืม อ่ะขอให้พวกเรามีความสุขนะครับวันนี้ พบกันใหม่คืนนี้ สวัสดีครับ